สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวินนะครับที่ Ford Mitrthae วันนี้นะครับวินจะพาทุกคนมารีวิวรถ Ranger Wildtrak สี่คูณสอง นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะก็เดี๋ยวสเปคออปชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ Ranger โฉมใหม่นี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้า Ford แบบใหม่นะครับโฉมใหม่เลยนะครับ ตัวนี้คือให้ความรู้สึกดุดันแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมอ่าต่อไปเลยไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัว C-Clamp ด้วยนะฮะ ตัวนี้สวยมากๆเลยเวลาวิ่งกลางวันเนี่ยให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูหรามากเลยนะครับ และที่สำคัญ ไฟตัดหมอกก็ยังเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะฮะ คือคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ว่ามีสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ เป็นตัวดีเซลสี่สูบ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ เจ๋งมากๆเลยครับ มาต่อที่ล้อกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเลยนะครับ ก็ตามมาตรฐานกระบะไซส์ใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ Goodyear นะครับ ตัว Wrangler นะครับ เป็นขนาด สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผม และที่สำคัญ เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ โอ้โห ตัวนี้รถราคาระดับล้านขนาดนี้ก็ต้องดิสเบรกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ โอเค มาดูการตกแต่งด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ ติดตกแต่งนะฮะ ก็เป็นสีดำนะครับ ติดเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะฮะ จะไม่ใช่ bi-turbo ถ้าเป็นตัว bi-turbo เนี่ยมันจะมีคำว่า bi-turbo เขียนอยู่นะฮะ ก็จะบอกชัดเจนเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาพร้อม พร้อมกล้อง มองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาครับ อ่า ตัวนี้ที่สำคัญกระจกมองข้างตัวนี้มีระบบ Blind Spot มาให้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เสริมออปชันเพิ่มระบบความปลอดภัยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมตัวนี้ถึงมีออปชันพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที มาดูต่อไปเลย Wildtrak แน่นอน ราวหลังคามาพร้อมเลยนะฮะ จากโรงงานนะฮะ ท่านไม่ต้องไปติดเสียตังค์เพิ่มแล้ว เรา จ่ายตังค์ซื้อรถทีเดียวครบนะฮะ ต่อไปบันไดนะขาดไม่ได้รถกระบะยกสูงต้องมีนะฮะ ตัวนี้เป็นบันไดสีดำนะฮะ เสริมโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะครับผม อ่า ต่อไปเลยเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไร อ๋อที่สำคัญ แบรนด์อื่นไม่มีแน่นอน ที่เหยียบกระบะด้านข้าง อ่า ตัวนี้คือเพิ่มความสะดวกสบายมากๆเลย เวลาเราจะขึ้นหยิบของอะไรเงี้ย เหยียบจากด้านข้างได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับด้านหลังนะครับ แน่นอนเราพูดถึงไฟก่อนเลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แต่ก็ไม่ได้เต็มระบบเหมือนกับตัวท็อป สี่คูณสี่ นะฮะจะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวและไฟถอยเนี่ยที่ยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่พวกไฟเบรกเนี้ยเป็น แอล อี ดี สวยงามนะครับอ่าด้านหลังมาพร้อมกันชนสีดำนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอย สี่ จุดนะครับ ก็มาพร้อมให้เลยนะครับ ตรงนี้ปั๊มคำว่า Ranger นะฮะเป็นเอกลักษณ์นะฮะ Wildtrak บ่งบอกชื่อรุ่นอย่างชัดเจนนะครับ อ่า นี่กล้องหลังขาดไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ต่อไป รถใหญ่ Ford เขาบอกว่าตัวถังแข็ง อันนี้จะหนักไหม หนักแน่นอนครับ แต่ Ranger Wildtrak เพิ่มออปชันระบบเสริมแรงในการยกตัวนี้นะครับ เบามากๆเลยนะฮะ ปกติถ้าไม่ได้มีระบบเนี้ย จะหนัก นี่ผมสาธิตให้ดู นี่ผมใช้นิ้วเดียว <laughs> นิ้วเดียวได้ แต่หนักหน่อยแต่ก็ได้นะครับ บ่งบอกว่าโอเค ผู้หญิงสามารถยกได้สบายนะครับ ตัวกระบะ liner มาพร้อมจากโรงงานนะฮะ แน่นอน Wildtrak เราเราให้มาพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับสาย อาจจะสายแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยไปท่องเที่ยวนะฮะ เรามีช่องต่อต่อไฟนะฮะ สิบสอง โวลต์มาให้ หนึ่ง ช่องนะฮะ แล้วก็ตัว สองร้อยสามสิบ โวลต์เลย ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะฮะ มาให้ด้วยนะฮะ เป็นปลั๊กสามตานะครับ ซื้อ Wildtrak คุ้มแน่นอนนะฮะ โอเค รอบรถเราพูดกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรง ด้านผู้ขับขี่กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นั่งสบายกว่าโฉมที่แล้วมากเลย โฉมที่แล้วจะแข็งแข็งบางๆนะฮะ ตัวนี้ นุ่มมากนั่งสบายมาก และที่สำคัญนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัว ปรับตรงที่ด้านหลังเป็น lumbar support มาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เหมือนในรถยุโรปทุกอย่างเลยนะฮะ ดีมากเลยนะครับ การตกแต่งภายใน บุหนังหมดนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยเส้นเดินด้ายสีส้มนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ไม่ว่ารถคุณเอ่อจะซื้อ Wildtrak ภายนอกสีอะไรเนี่ย ภายในจะเดินด้ายสีส้มทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ปริ้นคำว่า Wildtrak มาด้วยนะครับ นี่ อ่า เก็บของกระจุกกระจิกได้นะครับ นะฮะ ด้านล่างก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ อ่า และที่สำคัญเลย ขาดไม่ได้ นี่ฮะ โอ้โห นะฮะ ที่วางแก้วมีให้ทั้งฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงคนขับด้วยพวงมาลัยมีเหมือนกันเลยนะฮะ โอ้โห เอาเอาไว้ว่าเยอะมากนะครับ มาที่พวงมาลัย นะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะฮะ เดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆ มาให้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นปรับ สี่ทิศทางนะครับ อ่า ก็คือให้ความรู้สึกดุดัน ดูสปอร์ตแล้วก็ดู ทับมากๆเลยนะฮะ ตรงหน้าจอหน้าปัดนี้นะครับ เป็นหน้าปัด ดิจิตอลนะฮะขนาด แปด นิ้วนะฮะเป็นดิจิตอลล้วนแล้วไม่มีเป็นเข็มๆแล้วนะครับ ให้ความรู้สึก คือล้ำไปแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอตรงกลางนะฮะ ตามสมัยนิยมเลยขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะหน้าจอใหญ่ๆ สัมผัสตรงกลาง เหมือนรถยุโรปหรูๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วสัมผัสลื่นมากตัวนี้เป็น Sync นะฮะเวอร์ชัน สี่ เอ นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุด เป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ การตั้งค่าทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับ แน่นอนตรงนี้เป็นเกียร์นะฮะอัตโนมัติ หก speed นะครับผมก็ตัวนี้นะครับ คือตัว สี่คูณสอง ตัวนี้ไม่มี paddle shift มาที่พวงมาลัยนะฮะเขาก็เลยจะให้โหมดการเปลี่ยนเกียร์เวลาเราจะ change เกียร์เหมือนเกียร์ manual นะฮะมาที่หัวเกียร์เลย ซึ่งจะเป็นบวกลบอยู่ตรงนี้นะครับอ่านะฮะ ซึ่งผมว่าถ้าเป็น paddle shift น่าจะดีกว่า แต่ตรงนี้ก็เขา ฟอร์ดดีไซน์มาแล้วว่าตรงนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับอ่าโอเค ตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่เบรกมือ manual แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลย นี่ที่เจ๋งมากๆเลย ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะครับ เป็น wireless charger เพียงแค่คุณวางโทรศัพท์ลงไปนะฮะ โทรศัพท์ก็จะชาร์จให้ทันทีนะครับ นี่ นะฮะ ส่วนแอร์นะครับก็ จะเป็นปุ่มอย่างนี้เลยนะฮะ จะ ปรับได้สองที่ที่หน้าจอก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ก็จะง่ายกว่าแอร์นะครับ เป็นแบบแยกโซนนะฮะซ้ายขวาอิสระกันนะครับ เย็นใครเย็นมันนะครับ ส่วน ด้านหลังก็เป็นอุณหภูมิที่อิงจากด้านหน้านะครับตรงนี้ครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ ในหมวดส่วนของด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมหน้าจอหน้าปัดตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็มีเมนูมี ข้อมูลต่างๆ ให้เลือกมากมายที่ตามใจชอบได้เลยว่าเราอยากดูข้อมูลไหนนะครับ มีรับสายโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยเปลี่ยนเปลี่ยนคลื่นเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ Limit Speed นะครับ ก็เราสามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มีการ ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถกดจากพวงมาลัยแล้วเราก็สั่งงานด้วยเสียง ผ่านไมโครโฟนได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับผม ระบบสะดวกสบายมากๆ ตัวนี้ออปชันครบเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มออปชันพิเศษนะครับผม โอเค ส่วนระบบความปลอดภัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ของรถทุกรุ่นเลยนะครับ นั่นคือ Airbag นะฮะ Ranger Wildtrak นะครับ ให้ Airbag มาถึง เจ็ด จุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะครับ จะเป็นแล้วก็จะเป็นด้านข้างของคนคู่หน้านะครับ แล้วก็จะมีด้านม่านด้านข้างนะครับ ที่จะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ส่วนเจ็ดจุดที่เจ็ดนะฮะจะเป็นหัวเข่าของคนขับนะฮะเพื่อป้องกันการกระแทกนะครับ ก็จะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องมีที่พักแขนมาให้นะฮะนี่นะฮะตรงกลางคอนโซลตรงนี้มีแอร์มาให้พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เย็นสบายแน่นอนทั่วห้องโดยสารนะครับ และที่สำคัญ มี ยู เอส บี Type A กับ Type C มาให้ด้วยนะฮะ นะฮะเราชาร์จโทรศัพท์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายด้านหน้าเขาโยงสายลุงลังนะครับอ่าตรงนี้ เป็นปลั๊กสามตามาให้เลยนะฮะตรงนี้คือใช้เป็นเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะใช้เครื่องไฟฟ้าได้เลยนะครับ เหมาะมากกับการไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยท่องเที่ยวนะครับ ดีมากๆนะฮะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Ford Ranger Wildtrak ใหม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง โหดไหม ดุดันไหม เท่ไหม พรีเมียมมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะ มาดูคันจริงนะครับ หรือว่าอยากจะทดลองขับนะฮะมาหาเราได้นะครับที่ Ford มิตรแท้ทุกสาขาเลยนะครับ เรามีรถพร้อมให้ทุกคนได้ทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้นะฮะ โปรโมชั่นตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมาก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว คุ้มค่ามากๆกับ Ranger Wildtrak ราคาแค่ล้านต้นๆนะฮะสำหรับใครที่แบบ เป็นเป็นแฟนๆ Ford Raptor นะฮะแต่ว่าอาจจะเสียดายเงินที่ไปซื้อคันเกือบสองล้านนะฮะ ตัวเนี้ยน้องๆ Raptor เลยนะ ออปชั่นเกือบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย เอามาแต่งนิดๆหน่อยๆ เหมือน Raptor แล้วครับ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามนะฮะ Ford มิตรแท้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ของโชว์รูมก็ได้ หรือเบอร์ผมวินนะฮะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หก สาม สอง สี่ ศูนย์ นะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลา รับโปรโมชั่นได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ คลิปหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนติดตามกันได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับสัมผัสตัวรถจริงได้ที่โชว์รูมฟอร์ดมิตรแท้ชุมพร โชว์รูมมิตรแท้ท่าแซะ โชว์รูมมิตรแท้หลังสวน โชว์รูมมิตรแท้ระนอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มิตรแท้มอเตอร์ดูแลใส่ใจ โอ้โห อย่างมืออาชีพด้วยมิตรแท้ตลอดไป